BJ clinic ก่อตั้งมาก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ นะคะ มีผลงานมากกว่า หนึ่งหมื่น เคสนะคะ สวยครบจบที่ BJ clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอหญิงนะคะ แพทย์หญิงกัญญารัตน์บุรี แพทย์เจ้าของ BJ clinic ค่ะ ปัจจุบันเรามีแพทย์ประจำการ สี่ ท่านนะคะ ก็จะมีคุณหมอภูมิ เด่นเรื่องงานเสริมจมูก งานเสริมคางได้ทั้งแผลในแผลนอกค่ะ เหลาซิลิโคน เคสต่อเคสเพื่อรับกับใบหน้า ทำให้ดูเนียนสวยเป็นธรรมชาติค่ะ ต่อไปคุณหมอมิ้นและคุณหมอพีทนะคะ จะโดดเด่นเรื่องงานศัลยกรรมตา ไม่ว่าจะเป็นตาสองชั้น ยกคิ้ว ตัดถุงใต้ตา ยกกระชับเอ็นตาค่ะ คุณหมอทั้งสองท่านใช้เทคนิคเดียวกันในการทำศัลยกรรมตานะคะ มีฝีเย็บที่เนียนละเอียด ชั้นตาคมชัดสวยธรรมชาติค่ะ แพทย์อีกท่านก็คือหมอเองนะคะ หมอหญิงค่ะ เด่นเรื่องงานปักกระจับ จะมีฝีเย็บที่เนียนละเอียด แล้วก็มีการออกแบบขึ้นทรงที่สวยดูธรรมชาติค่ะ ผลงานเป็นที่ยอมรับสวยและปลอดภัยที่สำคัญใส่ใจดูแลคนไข้ได้ดีมาตลอดค่ะ ดังนั้น BJ clinic จึงมีบริการเสริมจมูก เสริมคาง ปรับกระจับตาสองชั้นที่โดดเด่น พูดได้เลยว่าสวยครบจบที่ BJ clinic ค่ะ